ขอบสนาม Top 10 วันนี้ขอเสนอตอน 10 สัญญาโคตรประหลาดในโลกลูกหนังอาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆหรือกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ ข้อแรกสัญญาเพื่อเมียรอบคริสเทลจีเมียนนักเตะชาวคองโกที่ไม่ได้โด่งดังอะไรตอนนั้นย้ายจากคาซาโรไปอยู่กับแฟรงก์เฟิร์ตในปี 1999 ตอนนั้นเขายืนยันกับสโมสรว่าจะยอมเซ็นสัญญากับทีมอินซีแดงดำในตอนนั้นก็ต่อเมื่อทีมจะต้องยอมออกเงินให้เมียเขาไปเรียนทำอาหารด้วยโอ้พระเจ้ามันไม่ห่วงค่าเหนื่อยสวัสดิการโบนัสเฮียอะไรเลยห่วงแต่ว่าเมียจะได้เรียนทำกับข้าวหรือเปล่าเป็นพ่อบ้านที่ดีจริงๆ ข้อ 2 สัญญาห้ามปากโป้การย้ายจากเอซีมิลานไปสู่ปารีสแซงต์แชร์แมงของเตียโกซิวาเป็นเรื่องฮือฮาสุดๆในวงการฟุตบอลเวลานั้นเพราะเป็นนักเตะชุดแรกที่ปารีสเพิ่งกลายเป็นมหาเศรษฐีหมาดๆกว่าซื้อไปร่วมทีมตอนนั้นซึ่งนอกจากเรื่องค่าตัวค่าเหนื่อยที่นั่งคุยกันแล้วสัญญาดาวเตะทีมชาติบราซิลยังบอกว่าเขาจำเป็นต้องรักษาภาพลักษณ์อันดีของสโมสรไว้ด้วยโดยจะต้องไม่ว่าร้ายทุกๆส่วนของทีมไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลทีมงานเพื่อนร่วมทีมผู้บริหารหรือแม้แต่วิจารณ์เรื่องศาสนาออกสื่อหรือที่สาธารณะเป็นอันขาดซึ่งทุกวันนี้พี่ซิวาก็เลยสงบเสงี่ยมเจียมเจียมอย่างที่เห็นนั่นแหละครับ สัญญาที่ 3 สัญญาห้ามออกสู่อวกาศการเซ็นสัญญาของทีมเล็กๆอย่างซันเดอร์แลนด์ไม่น่าจะมีผลอะไรสอดไส้ให้แปลกประหลาดแต่เมื่อครั้งที่สเตฟานชวาร์ตย้ายจากบาเลนเซียมาร่วมทีมเมื่อปี 1999 พี่แกดันถูกอกถูกใจใครอยากจะบินออกนอกโลกไปกับโครงการพาคนออกสู่อวกาศซะอย่างนั้นเหมือนกับมันเป็นความฝันวัยเด็กของพี่แกและมันจะไม่เป็นปัญหาเลยถ้าคิดแค่ฝันแต่นี่พ่อดันเอาจริงเอาจังขนาดว่าจะขายตั๋วเมื่อไหร่กูซื้อทัวร์ไปเหยียบดวงจันทร์แน่ทีมแมวดำเห็นแบบนี้ก็ไม่สบายใจกลัวแม่งจะหนีเลยระบุไปในสัญญาว่าตลอดเวลาที่อยากอยู่ซันเดอร์แลนด์มึงห้ามออกไปชมกาแล็กซี่เด็ดขาด ข้อ 4 สัญญากินไข่แกะหลายคนงงเพราะแกะไม่ได้ออกลูกเป็นไข่ใช่ครับอย่างที่คุณคิดนั่นแหละลูกอัณฑะของแกะนั่นแหละครับเรื่องเกิดขึ้นตอนที่สเปนเซอร์พรีออย้ายจากแมนซิตี้ไปอยู่กับคาร์ดิฟเมื่อปี 2001 ประธานสโมสรในตอนนั้นคือแซมฮัมมาลชาวเลบานอนแกระบุในสัญญาไปด้วยว่าตอนเซ็นจะต้องลองกินอาหารหรูของเลบานอนหนึ่งชนิดนั่นคืออัณฑะแกะหรือควยแกะโดยอนุญาตให้โรยเกลือโรยผักชีบีบมะนาวได้ตามสะดวกแต่ถ้าไม่กินไม่เซ็นสัญญา สัญญาที่ 5 สัญญาไม่ขึ้นเครื่องบินเชื่อว่าคนที่ติดตามฟุตบอลน่าจะเคยได้ยินเรื่องนี้มาบ้างโดยเฉพาะแฟนบอลอาร์เซนอลตำนานของพวกเขาอย่างเดนิสเบิร์กแคมป์ยังมีสัญญาแปลกๆอยู่ด้วยแม้ว่าพี่แกคนนี้จะมีทักษะล้ำเลิศเก่งกาจบนสนามแค่ไหนแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เท้าไม่แตะพื้นต้องนั่งเครื่องบินพี่แกจะเป็นเด็กน้อยหอยสังบ้าคลั่งทันทีซึ่งพี่แกเป็นโรคกลัวเครื่องบินก่อนจะรดปากการ่วมทีมเขาต้องการให้ระบุในสัญญาเลยว่าเขาจะไม่เดินทางด้วยเครื่องบินไปกับทีมไม่ว่าที่ไหนก็ตามเวลาเดินทางไปเตะแชมเปี้ยนส์ลีกถ้าไม่นั่งรถไฟนั่งเรือถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ไปมันซะเลย สัญญาที่ 6 สัญญาท่องราตรีใครๆก็รู้กิตติศัพท์นักเตะบราซิลว่าเป็นจอมท่องราตรีตัวยงซึ่งแน่นอนว่าโรนัลดินโญ่คือหนึ่งในนั้นโดยชีวิตปาร์ตี้ปี้ทั่วเป็นส่วนหนึ่งที่เขาสลัดไม่ขาดไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนแต่การเล่นในเวทียุโรปกับบาร์เซโลนาหรือเอซีมิลานเขาต้องอึดอัดกับกฎระเบียบของทีมแม้จะมีแวบๆไปบ้างแต่ก็ไม่อิสระดังนั้นการกลับไปเล่นที่บ้านเกิดเขาต้องการความผ่อนคลายบ้างซึ่งเมื่อเขาเซ็นสัญญากับฟลาเมงโกโรนัลดินโญ่ไม่ลืมระบุในสัญญาตัวเองว่าทีมต้องปล่อยให้เขาออกไปท่องราตรีเที่ยวกะหรี่ได้2ครั้งต่อสัปดาห์ซึ่งที่แปลกกว่าฟลาเมงโกไม่มีปัญหาใดๆเผลอๆกูว่าเลือกสาวให้ด้วย สัญญาที่ 7 สัญญาเพื่อเพื่อนตอนนี้ Naymar อาจไปอยู่กับปารีสด้วยค่าตัวเป็นสถิติโลก222 ล้านแต่หลายคนก็ไม่เคยรู้เลยว่าสมัยที่เขามาอยู่ร่วมบาร์ซ่าเมื่อปี 2013 ด้วยความที่บาร์ซ่าอยากได้ตัวเขามาก Naymar จึงหัวหมอบีบให้ทีมยอมเซ็นข้อแม้ไว้ว่าต้องยอมให้เพื่อน Naymar ที่บราซิลมาเยี่ยมมาเที่ยวที่บาร์ซ่าได้ทุกๆ 2 เดือนซึ่งทีมก็ต้องออกค่าใช้จ่ายให้ด้วยและบาร์ซ่าก็หน้ามืดเซ็นซะด้วยนะครับแต่ก็ยังมีข้อแม้อยู่ว่า Naymar ห้ามงอแงเรื่องตำแหน่งหากโค้ชส่งลงสนามเล่นไหนก็ต้องเล่นไม่งั้นโดนลดค่าจ้างเหลือ2 ล้านตลอดสัญญาถึงว่าแม่งไม่เคยแย่งตำแหน่งใครเลย สัญญาที่ 8 สัญญาพันล้านคริสเตียโน Ronaldo ย้ายจากแมนยูมาอยู่กับเรอัลมาดริดมาปี 2009 ในค่าตัวสูงถึง 80 ล้านปอนด์ค่าตัวที่สูงที่สุดในโลกเวลานั้นซึ่งแน่นอนว่าราชชุดขาวก็พยายามจะขายภาพลักษณ์ของเขาไปด้วยทุกอย่างต้องเวอร์วังอลังการไปเสียหมดทำให้ตอนนั้นเปเรสตั้งค่าฉีกสัญญาของเขาสูงมากถึง 1,000 ล้านยูโรชนิดที่ว่าไม่มีใครกล้าบ้าบิ่นพอมาฉีกสัญญาเขาอย่างแน่นอนซึ่งส่วนหนึ่งที่ทำแบบนี้ก็เพราะว่ารักษาดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสรายนี้ไว้อยู่กับทีมแบบอีกนานเท่านั้นแม้ว่าพี่โดในวัย 32 ปีจะมีข่าวย้ายทีมอยู่ทุกรอบตลาดแต่ทุกครั้งก็ถูกมองว่าเป็นข่าวไร้สาระไปเสียหมด สัญญาข้อ 9 สัญญาห้ามกัดหัวข้อสัญญาแม่งไม่ต้องบอกก็คงรู้แล้วว่าแม่งเป็นใครใช่ครับพี่ชายคนนี้หลุยส์ซัวเรสโดยเมื่อครั้งย้ายจากลิเวอร์พูลไปอยู่กับบาร์ซ่าหลังจบบอลโลกปี 2014 ตอนนั้นเขาโดนแบน 4 เดือนเพราะไปกัดจอร์โจคิเอลินีในเกมทีมชาติอิตาลีในบอลโลกซึ่งเจ้าบุญทุ่มที่จ่ายค่าตัวไปถึง 82 ล้านยูโรจำเป็นต้องปลดความเสี่ยงทุกอย่างไม่ให้เหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นอีกด้วยการสอดใส่สัญญาไว้ด้วยว่าซัวเรสห้ามก่อคดีกัดใครเป็นอีกอันขาดซึ่งก็ถือว่าได้ผลเพราะจนตอนนี้พี่แกไม่เคยอ้าปากกัดใครอีกเลยสัญญาสุดท้ายสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีหมอนี่คือหนึ่งในนักเตะที่มีปัญหามากที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัยในโลกฟุตบอลไม่ว่าจะย้ายไปทีมไหนต้องมีเรื่องเกิดขึ้นไม่เว้นแต่ละวันย้อนกลับไปตอนที่ลิเวอร์พูลไม่รู้จะสรรหากองหน้าที่ไหนมาร่วมทีมแล้วอยู่ดีๆมาริโอบาโลเตลลี่ก็โผล่ขึ้นมาแบรนดอนโรเจอร์กุนซือในเวลานั้นก็หน้ามืดไปเอาเข้ามาร่วมทีมแต่ก็ยังดีที่ไหวตัววางเงื่อนไขไว้ในสัญญาให้เซ็นว่าสัญญานะว่าจะเป็นเด็กดีตอนอยู่ลิเวอร์พูลใช่ครับตอนนั้นน้องโอ้แม่งสงบเสงี่ยมมากไม่มีปัญหาไม่มีหาอะไรเลย และนี่คือขอบสนาม TOP10 คุณชอบสัญญาของใครมากที่สุดโปรดเมนให้พวกเราด้วยนะครับ
You don't believe it, but I'm betting that you will. Stand up, I'll let you live a little bit with the pain that I bring. You know it's only the beginning. I'm breaking the limit inside you. Stop making some monster hide you. I'm breaking the limit inside you.